ดินเทพเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ดีในดินให้มากขึ้น มีความสามารถทะลุทะลวงนำพาจุลินทรีย์ลงสู่ดินได้ดี ได้ลึก และรวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ยังช่วยระเบิดดิน ทำให้ดินฟู ดินร่วนซุย ดินโปร่ง รับน้ำได้ดี แทรกซึมเร็ว ทำให้รากพืชเดินดี หาอาหารได้ดีขึ้น ดินดีขึ้น พืชรับสารอาหารจากจุลินทรีย์ได้โดยตรง รวมถึงปลอดภัยทั้งดิน พืช และคนใช้ ไม่ก่อให้เกิดโรค ไม่มีสารตกค้าง เพราะมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติแบบออร์แกนิก ไม่ทำให้ดินเสีย ยิ่งใช้อย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ
หลังจากที่ได้ไปฟังคุณสมบัติและก็ประโยชน์ของดินเทพแล้ว ซึ่งล้วนแล้วแต่ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรนะครับ
ใช่ฮะ
เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพของดินเทพกันครับพี่
เอาละครับมาเดี๋ยวผมจะผสมให้ดูนะครับอันนี้ก็คือ1ฝานะต่อน้ำ10 ลิตรเป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราจะเทลงไปเลย1ฝา
ย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับอัตราส่วนการใช้ดินเทพสำหรับฉีดพ่นลงดินเนี่ยก็คือ 40 ซีซีต่อน้ำ 50 ลิตรนะครับผมอย่างที่เราได้กล่าวไปในข้างต้นแล้วดินเทพเป็นสารอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดินนะครับช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในโครงสร้างที่ลึกกว่าปกติของดินนอกจากนั้นยังเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินนะครับช่วยปรับโครงสร้างดินแล้วก็ส่งเสริมการเพิ่มธาตุอาหารในดินด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนนะครับแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยแทรกซึมสู่รากพืชได้ดีครับผมนอกจากนี้ก็ยังช่วยทำให้ค่า organic matter หรือว่าสสารที่เป็นอินทรีย์วัตถุในพืชในดินเนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้นครับผมแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือผลิตจากส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิกนะครับผมจากสารประกอบอินทรีย์เข้มข้นครับ
ในพื้นที่เดียวกันนะฮะจะเห็นได้ว่ามีความแข็งจับตัวกันเป็นก้อนนะฮะอีกอันนึงเนี่ยผมจะใส่ไปในน้ำเปล่าส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมจะใส่ไปในตัวดินเทพและหลังจากนั้นเนี่ยผมจะจับเวลา10 นาที แล้วก็หลังจาก10 นาทีเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูผลกัน
ครับผมครบแล้วนะครับสำหรับ 10 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
โอเคฮะ
หยิบพร้อมๆกันเลย
นี่นะฮะ เห็นไหมฮะว่าฝ่ามือจะมีฟองเข้าไปถึงยันเนื้อในของดินเลยนะฮะ แสดงว่าตัวสารอาหารดินเทพเนี่ย แค่เวลา10 นาทีเนี่ยก็สามารถซึมได้ทั่ว ทุกอนูของดินเลยนะฮะ
และนี่คือการทดสอบนะครับประสิทธิภาพของสารปรับโครงสร้างดิน ดินเทพครับผมดินฟูร่วนซุยปลอดภัยไม่ทิ้งสารตกค้างนะครับโดยเราจะผสมนะครับนี่เลยครับ2ฝานะครับฝาละ 20 ซีซีนะครับ โดยปกติแล้วอัตราส่วนเนี่ยเราจะใช้ 40 ซีซีต่อน้ำ 50 ลิตรฉีดพ่นลงดินนะครับผมส่วนในอัตราส่วนที่ใช้ฉีดพ่นทางใบนั้นก็จะใช้10 ถึง 30 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับขึ้นอยู่กับพืชแต่ละชนิดนะครับโอเคนี่คือดินที่เราเตรียมการมานะครับ นี่ครับผม มาจากแหล่งเดียวกันนะครับผมมีความแข็งมากๆเหมือนกันนะครับแล้วผมจะค่อยๆหย่อนลงไปนะครับแล้วเราจะทิ้งไว้3 นาทีนะครับแล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับผม นี่ ครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน นี่ ทุกคนครับผมไม่อยากจะพูดนี่ครับ นี่ครับนี่ครับผมขยี้เหมือนกันนะนี่เห็นไหม เห็นไหมครับโอ้โหทางฝั่งของดินเทพนะครับขวามือของผมนี่นะครับดินก็คือค่อยๆแตกออกมานะครับแล้วก็มีความร่วนซุยนะครับผมนี่ครับผม นอกจากดินเทพจะมีคุณสมบัติในการช่วยปรับโครงสร้างดินแล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งคุณสมบัติที่คุ้มค่ามากๆเลยนั่นก็คือสามารถใช้เป็นสารจับใบได้ครับวันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างไร
มาเดี๋ยวทำให้ดู
ครับ
นี่คือตองกล้วยนะฮะใบตองนั่นเอง ด้านหลังของเขาเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีว่า น้ำมันเนี่ยจะกิ้งอย่างนี้เลยเห็นไหม นี่จะกิ้งไปกิ้งมาอย่างนี้
ครับ
มา เราวางลงกิ้งกิ้งใช่ไหม
ครับ
นี่เลย ตัวดินเทพนะฮะ นิ้วจิ้มเลยฮะ เห็นไหมฮะ น้ำมันแพร่ไปแล้วเห็นไหม มันไม่กิ้งนะฮะแต่ว่ามันแพร่เคลือบใบได้นะฮะเห็นไหมครับว่ามันทำให้ใบเปียกได้ นี่ ก็คือ
จากเมื่อกี้ที่กิ้งๆอยู่
นวล ใช่นวลขาวๆที่กิ้งๆอยู่เนี่ยเห็นไหมครับพอโดนตัวดินเทพไปเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยจับที่ผิวใบได้ดียิ่งขึ้นนะครับ